เอาล่ะสวัสดีครับทุกท่านนะผมนี่คือผมผม ไอ พี เจ ที เอช Channel นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา เล่นกันดั้ม Battle Mobile ให้ดูนะผมมา ตอนนี้ไม่ต้องกลัวนะว่าสามกบจะไก่ต่อไปเพราะผมปั้นมามาดีดูนะเห็นไหม เนี่ยเลือดสามพันยังเยอะ เฮ้ย ผมจำไม่ได้ตัวที่มันใช้อยู่อะมันเป็นตัวที่มีการฟื้นคืนชีพได้ครั้งหนึ่ง เพราะว่าเอาตามเรื่องหลักนะ ผมเคยเห็นอยู่อะ ผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่อตัวอะไรแต่ผมจำได้ว่ามันมันมาจากภาคเซต้านะ ตอนนั้นน่ะ มันโดนทำลายล้างหุ่นใช่ไหมแต่หุ่นมันมันก็ยังเดินได้ทั้งที่ที่ยังมีขาเดียวแขนเดียวเนาะถือว่าโกงนะทีเนี้ยแต่มันเป็นสองดาวไงเลือดเลือดมาเลยน้อย โอ้โหแป๊บเดียวเองปุ๊บฟัน เอ้ยโอ้ยโอ้มันสวน อืม combo ไปอีกโอเคไม่ไม่เป็นไร ผมจะเปิดโหมดเลยนะสามสองเอ้ยนี่ไงนี่นี่ไงจางที่ผมบอกอะ เอ้ย มันมีแขนเดียวปะ มองไม่เห็นอะแต่ไม่เป็นไรเออแขนเดียวแขนเดียวใช่เฮ้ยโอ้โหกด skill ไม่ต่อเนื่องว่ะ ping วะ ping วะผู้ทนอาจจะไม่เห็น ping นะผม ผมใช้ วี พี เอ็น อยู่นะ แต่บางครั้ง วี พี เอ็น มันก็ ping ได้แต่มัน ping น้อยกว่าตอนที่ยังไม่มี วี พี เอ็น อะ ตอนที่ยังที่ยังไม่มี วี พี เอ็น นะ ping ทั้งเกมทั้งตอนเข้าเกมแล้วออกเกมและเล่นเล่นเกม มาเรามาดูกันเถอะเฮ้ยอยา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 เฮ้ยโอเคโอเคมันปัด skill อันนี้ถือว่าเป็นลูกพี่ลูกลูกน้องกับเอเปียนเลยนะเพราะว่าดูดาบมันดิ ดาบไอดาบของเอเปียนอะ มันโหดนะเอาจริงๆอะ ใส่กับไอ้นี่ก็โหดไงเออมันชื่อว่าตัวตัวแล้ววะแต่ผมจำได้นะผมจำได้อยู่ว่านะว่ามันชื่อว่าตัวอะไรวะมันมาจากภาควิงอีกอันหนึ่งอะแต่ผมจำชื่อไม่ได้มันคืออะไร แต่แต่มันตายไปแล้ว ผมว่าผมจะอ่อนให้เหมือนตีไม่โดนให้มาสักครั้งดีกว่าเฮ้ยบิว บิวบิวสไตล์ มาเลย บิวสไตล์ว่ะว่ามันปล่อยปีกไว้แล้ววะ ว่าไงว่าไงเออ ผมผมยังไม่ใช้ ulti นะเพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันจะเล่นกากๆนะผมใช้ ulti ตอนเล่น อะไรวะเออ ดับเบิลโอควานต้าเชียร์แล้วกันเอ้ยเชียร์ดับเบิลโอควานต้าดิเออ ผมรู้ชื่อแล้วผมไปดูอันนี้มาบิวไฟตูมาโอเคเฮ้ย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 เหลือเลือดจือ เนี่ยนะผมผมจะทำแก้ทำแบบเอ้ยยิงโดนไม่โดนบ้างเงี้ย นะว่าแต่มันใกล้ตายแล้วเอาจริงเลยดีกว่า โอ้ปิ้งปิ้งปิ้ง เออ ไอ้ก็ก็ไม่ได้ปิ้งหรอกหาข้อข้ออ้างงั้นแหละ เอาเอาเชียร์ดับเบิลโอแล้วกันมา ผมจะใช้ทันนิโป้ โป่งเฮ้ยกันดึงเข้ามา ดึงเข้ามาฟาดฟิง หู เกือบไม่รอด ไม่ดิ ไม่มีใครเกือบไม่รอดมีแต่มันเกือบไม่รอดโอเค มา รู้สึกว่ามันจะบอดปะ ไม่ใช่ดิ มันมันจะเด็ดปิงมากกว่านะผมว่า ว่ามันต่อยไปต่อยมาเฮ้ย เจน้องหมีวะอ้าวเอ้ยเอ้ยมันต่อยโอ้ยต่อยรวยหน้าเราอ่ะ อืมจะฟาดจะฟาด อ่ะแล้วก็อันติเลยอันติปิดฉาก เฮ้ยเอาเอาอันติสวน ตายเรียบร้อย แม่ เฮ้ย มันไม่คงไม่น่ามายุ่งเกี่ยวกับน้องเชียร์ขวัญใต้เลย โหดจริงไอเนี่ย โอเคฟิงฟิงฟิงชิง เล่นสักอีกตาหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปละ ไป ตอนนี้คือผมที่ผมอยากทำมากที่สุดก็คืออยากได้ตัวอะไรที่มันดีสักตัวหนึ่ง ที่พอสามารถแบกผมให้พอชนะคนอื่นได้อะ ไอเชียกับดักแมทเทอร์ผมว่ามันมัน มันเจอพวกสามดาวเก่งๆเริ่มไม่ไหวแล้วอะ แต่ไม่เป็นไรแล้วก็ อัพอัพไปเถอะแต่ไงมันก็สมเด็จอยู่ดีอะ โอเคเปิดกล่องเปิดกล่อง โอเคโอ้โห เออมีตัวเข้ามาใหม่เป็นกระดั้มเอทวันเนาะ โอเค ผมแต่ผมไม่ค่อยอยากได้อะ เฮ้ย ตัวเดียววะ แต่ดูจาก โปรไฟล์ได้หลังเลยต้องเข้ามาในช่วงสามปีแน่เลย เออไอ้นี่ใช่ไหม ผมไม่รู้ว่าจะชื่อกันดั้มอะไรอะ แต่มันมาจากภาควีกันดั้มอะ ไม่รู้ใช่วีกันดั้มหรือเปล่านะ ไม่ไม่น่าใช่วีกันดั้ม มันก็เป็น ผมไม่รู้อะ งั้นเรียกว่ากันดั้มหนวดยาวแล้วกัน กันดั้มหนวดยาวดูดูแรงมันดิดูแรงมันด้วยโคตรเยอะเยอะกว่าผมอีกโอเคโอเคโอเคผมหลุดหลุดแล้ว โอ้โหมาเร็วยี่ยี่สิบหกโอ้โห โอ้โหใครเห็นอย่างนี้ก็แพ้บอกเลยถ้าเลเวลน้อยกว่า แต่ก็ก็ยังมีโอกาสชนะอยู่นะ สักสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ดูกันว่าเลือดมันเยอะไหม ไม่ดิแทบไม่มีโอกาสชนะพวกมันมีประสบการณ์มากกว่าผมไงผมแค่เลเวลที่สิบมันเลเวลยี่สิบหกคิดคิดดู ว่าผมจะแพ้หรือเปล่า งั้นก็ไปดูดูในเกมจริงเลยเลยดีกว่านะปาดปาดปาดโดนไม่โดนเลย กัน เฮ้ยโอ้มันสวนมา ทำไมตอนเปิดกล่องคันสาบผมไม่เอาไอ้นี่วะ เฮ้ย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 โอ้โหมันปาลูกระเบิดลูกระเบิดนิวเคลียร์มา หืมแสบตาชะมัดเลยสปอนเซอร์แว่นออฟตัสต้องเข้าได้ปะ ไม่เป็นไร ตุ้มโอเคตีแท็กเสือฮะทำให้เร็วขึ้น มาเลย เอ้ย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 โอ้ยมันปล่อย beam โอ้โหเกือบไม่รอด โอ้โหเมื่อกี้เกือบไม่รอดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้มันไปแล้ววันนิวเคลียร์ ไม่รอดแน่ว่ะ โอ้โหแรงจัด โอเค ไม่รอดแล้วแหละ ว่าไปเลยเอากระสัสติตียาไปลงเลย มา มา ผมจะต้องใช้ความสามารถของไม่สวยเต็มหน้า โอเค กัน เอ้ยเอ้ยโอเคโอ้ยสวยสวนกลับ มาเฮ้ยช็อตช็อตช็อตเอ้ยโอ้ยไม่จะกดฟัด ถ้ากดฟันติดๆนะมันไม่รอดเนี่ยสวย ว่กว่าจะจะชนะได้ชาร์จรอเลย ตัวเดียวว่าโอ้กาโต้เลือดสี่พัน ไม่เด็กมันไม่ได้ชื่อกาโต้คนขับมาชื่อกาโต้แต่ผมไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ ไม่ไหวแล้วเราต้องเอา ไม้ตายเราไปเปิดแล้วมามาตีตีตีปิ้วปิ้วปิ้วเฮ้ย โอ้โหมันไปไปลำลำแสงเอ้ยอู้โคตรแรง ฟันฟันฟันเอ้ย เอ้ยยันยันมัน ยันมันยิงโอเคไม่ได้ยันเรายิงต่างหากนะผมมียันแล้วอันอันนี้ยันยันมันยิงแล้วตูม เฮ้ย ปิ้ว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 โอเคปิ้ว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 โอเคฟันฟันเอ้ยแดดฟันเอาไม่ได้ว่ะแพ้แน่เลย โอ้โหติดอาถรรพ์นี้ก็แล้วอ่ะแพ้ตาหนึ่งชนะตาหนึ่งไม่ได้ชนะก่อนแล้วก็แพ้อีกทีหลังอันติสวดไปหนุ่ม โอเค ทีมนี้อาถรรพ์แน่เลย เฮ้ยอย่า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  เออเออโอ้โหมันฟันเร็วมาเออ อืมเชียแต่ว่าองขวัญต้านี่ก็โหดอยู่นะถ้าไม่เจอตัวตัวที่ที่มันเร็วๆอ่ะ ไอไอแต่เดโอเชียมันเน้นเหลี่ยมแบบพุ่งเข้าไปจะฟันแต่ก็ยิงกลับไงเอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอะไรยิงโอเคโอ้ยลานยาเราเรายิงยังไม่โดนเลยเอ้ย ฟันฟันสวยฟาดชิงชิงโอ้ย มา มาเปิดการบีมแล้วเพื่อนแกคงไม่มีประโยชน์อะไรหรอก เอ้ย เมื่อกี้ผมปลดอันนี้พอดีเอ้ยโอเค ตายซะเรียบร้อย อืมยังไหวไหมก็น่าจะแบบโอ้โหเลือดสี่พันสไตล์กันดั้มเลือดสี่พัน ไม่รอดรอดแล้ว ฆ่าผมเออเออตามคำขอเลย เออไปไหววะสไตล์เลือดสี่พันใครจะไปสู้ได้ผมแค่เลเวลเวลยี่สิบ เลือดสามพันสูงสุดอะเป็นใครมันจะไปเลือดสู้สามพันได้วะโอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามดันให้ถึงหนึ่งร้อย sub ไปเลยนะครับ ถ้าหนึ่งร้อย sub ผมจะมีแจกเพชร Free Fire เด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายนะบ๊ายบายเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน